สบายดีเด้อทุกคน เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาเบิ่งอันหนองสระใจกลางเมืองวิระบุรีเนาะ ซึ่งเป็นหนองสาธารณะสำหรับออกกำลังกายของหลายๆ ท่านเนาะ บรรยากาศยามเช้าก็คล้ายๆ คือหมอกหรือจั่งใดพี่น้อง มันสิเป็นแบบคืออายฝนเลยนะ อากาศยามเช้า สวนสาธารณะแท่งคำ เมืองวิระบุรี แขวงสะหวันนะเขต สวนสาธารณะวังแท่งคำ โอ้ วังแท่งคำ ชื่อก็เหมาะสมกับเมืองอยู่เนาะ วังแท่งคำว่าซั่นทุกคน โอ้โห ดอกหญ้า น้ำใสๆ โอ้ ปลา เห็นแต่หางเขา ปลาทุกคน หนองสระแท่งคำ เมืองวิระบุรี ซึ่งเป็นสวนสาธารณะใจกลางเมือง งามจัง โอเค <coughs> ถึงเปิ้นจะมีก้อนแร่หรือว่าก้อนหินเนาะ ซึ่งเป็นแร่ชนิดหนึ่ง แต่บ่แน่ใจว่าเป็นแร่ทองบ่ หรือว่าแร่คำเนาะทุกคน เฮาก็บ่สามารถยืนยันได้ แต่แนวใดก็แนวคือเป็นก้อนแร่อยู่แล้วนะ เพิ่นเขียนว่าไดอัน ซี่ฮวก หรือว่าหยังก่อน ความหมายว่าใด ก้อนบักใหญ่หนึ่งพุ้นนะ คักอีหลี ยามมื้อเช้า 6 โมงเช้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทางทิศเหนือพี่น้อง เมื่อคืนนี้ว่าฝนสิเทลงมาอย่างหนัก แต่ก็บ่แฮง ฟ้าฮ้องเมื่อคืนนี้ แต่ฝนบ่มี เออ ว่ะ เอ้า หาหม่องตั้งกล้องก่อนเด้อทุกคนเด้อ ตั้งใส่ถังใครบ่ บ่งงบ่ล่ะ โอเค เฮาก็มาเดินมาวิ่งออกกำลังกายอยู่ที่สวนเนาะ เดี๋ยวสิวิ่งก่อนพี่น้อง วิ่งก่อนเด้อ เดี๋ยวสิขอลงคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวจั่งเบิ่งช็อตต่อไปเนาะ สิวิ่งก่อนพุ้นนะ เรื่องไปคือหมอกทุกคน เดี๋ยวสิส่ายไปเบิ่งเด้อ คือเป็นหมอก โอ้โห เสียงฟ้าฮ้องพี่น้องเอ้ย คิดฮอดผู้ลางคนก็เลยก็ได้ฟ้าฝนมองมันเนี่ยนี่ <laughs> อ๋อ พุ้นนะ พุ้นนะ หมอกหรือว่าอายน้ำอายฝนนี่แหละทุกคน ฝนตกมันก็สิเป็นนี่ ยามมื้อเช้ามันสิมีลักษณะคือละอองฝนนี่แหละ จุดนี้ก็จะเป็นศาลาสำหรับมานั่งหรือว่ามาเดินเซลฟี่ เอาบรรยากาศอยู่ที่สระแท่งคำเมืองวิระบุรีเด้อทุกคนเด้อ มีปลาบ่ทุกคน เสียแต่บ่ได้หัวอาหารมาโรยให้เขาเนาะยามมื้อเช้า คักอีหลี มุมฝั่งนี้ก็สวยพี่น้อง มุมฝั่งนี้ก็งาม นี่ก็เป็นจุดใจกลางของหนองสระแท่งคำเนาะ เพราะนี่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นยื่นออกมา เป็นเกาะออกมาน้อยหนึ่งนะคน ยื่นออกมาเป็นเกาะหนึ่งกัน คักอีหลี ตะเว็นกำลังขึ้นพุ้นนะ พุ้นนะ ปลาวิ่งไปพุ้นนะ เห็นแต่ขี้เขา เด้อ ปลาคือสิหลายท่านผู้ชม อันนี้เหลือแต่ต้นกาฝาก ต้นไม้ยืนต้นเดียว อาจสิอายุกาลเขาเหิงแล้วแหละ มันเหลือแต่กาฝาก กาฝากน่ะบ่เป็นหยัง หรือว่ากล้วยไม้ทางเทิง กาฝาก ใบฟอกใบเฟิร์นหยังเขาเอิ้น เขาได้ความชุ่ม แต่ว่าต้นไม้ตายเขาหล่อแล้ว เป็นต้นไม้แก่นหลอนแล้ว งามสุดเลย มาจุดนี้ก็ เฮาย่างออกมาแต่พุ้นแล้ว แต่ฝั่งพุ้น ปลาบ่อนพุ้นน่ะ โอ้ ปลาบ่อน ปลามันขึ้นมาหายใจเอาออกซิได้ยามมื้อเช้า ประมาณนี้ โอเค ให้โตนเดียว ฮ้อนเด้ ฮ้อนเด้ โอเค โอเค สอง ห้า หก เจ็ด โอ้ ได้หอบหนึ่งเลยทุกคนเลย ได้หอบหนึ่งเลย โอ้ย มันคือส่งฝนสิตกทำไม มีหมอกมีหยัง เหื่อยังบ่ออกอยู่ เห็นไหม เพิ่นก็เมื่อยเลยทุกคนเลย มีฮอดปลา เดี๋ยวแต่บ่มีหัวอาหารมาให้เขา โอ้โธ่ ปลาทุกคน ปลา มาเดินต่อ ย่างออก ย่างออกก่อน มันแค่สองหอบพุ่นนะ ได้เหงื่อได้ เหงื่อซึมแล้ว เหงื่อซึมแล้ว เฮ้ย สิปวดหัว คนเลยออกมาแล่นออกกำลังกาย ตื่นเช้ามาแล้วเป็นช่วงโล่งเสียงเลง ต้องมาออกกำลังกายเหงื่อออก โอเค โอเค ນີ້ຄືຕົ້ນໃບໜາດเด้อทุกคนเด้อ ใบหนาดธรรมชาติเด้อนะ ที่ว่าอันนะ ที่หลายๆท่านคือสิฮู้อยู่ ที่ว่าเอามาต้มน้ำอาบให้แม่อยู่กำหั้นนะ เวลาคลอดลูกใหม่อะ อันนี้แหละใบหนาด มันออกสีกลิ่นสีฉุนๆ หอมๆ บาดใดบาดหนึ่ง สมุนไพรธรรมชาติเด้อทุกคน ใบหนาด หรือบ่กะเพิ่นใส่หม้อน้ำฮ้อนเนาะ สำหรับต้มอาบแม่อยู่กำ แล้วกะเผาไฟเนาะ เอาใส่ไฟ ให้มันมีควัน มันสิหอม ต้นใบหนาด หรือบ่อีกวิธีกรรมอันหนึ่งก็คืออันอีหยังที่เพิ่นนั่น อันนะ คาบถอดคนเฮ็ดคนลองอะนะเนาะ ความเชื่อส่วนบุคคล เว้าสู่ฟังเด้อท่านผู้ชมเนาะ ถอดคาบอีหยังแหละ เคยเห็นแต่ยังน้อย งามเลยทุกคน งามแฮงใบหนาด โอ้ อยู่ริมหนองสระนี่แหละ งามงาม บวกกับน้ำใสๆ มุมนี่ก็งามทุกคน ขึ้นมามุมสูง โอ้ ออกกำลังกายออกแท้เมื่อย เหงื่อสาดเลย มือจนสั่น <laughs> โอ้ เสียงฟ้าร้อง โอเคทุกคนเอ้ย มาฮอดนี่กะรู้สึกว่าได้เหงื่อหลายเติบ เหื่อซึม แต่กะเทิงมันได้เหงื่อแล้วกะเทิงเมื่อยพร้อมเนาะ ช่วงนี้บ่าวรอนกะสิรู้สึกว่าดื่มดู๋แหละ เมื่อวานนั้นกะดื่ม พอตื่นเช้ามาแล้วเป็นสงโหลงเสียงเหลงนะ ก็เลยว่าต้องมาวิ่งออกกำลังกาย ออกกำลังกาย เพื่อให้เหื่อออก เพื่อบรรเทาความอินล้า ไมเกรนจั่งสิบ่ขึ้นแน่เนาะ ฉะนั้นมาฮอดนี่ บ่าวรอน Channel กะสิขอ ทักทายเลยว่าขออนุญาตลงคลิปเพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่าหลังจากที่วิ่งเดินรอบสระก็ประมาณสองรอบ รอบที่สามบ่รอดพี่น้องเอ้ย เมื่อยแฮง สิออกกำลังกายเนี่ยมันสิเป็นลมก่อนเด้นี่ ก็เลยเอ้า ได้สองรอบ เหื่อซึมเลย เฮาก็สิมากล่าวคำอำลากับ FC ทักทาย FC แต่ละท่านผู้ชมทุกคนว่า มื้อนี้บ่าวรอนหนุ่มลาวก็บ่มีหยังเนาะมาฝากทางช่อง ก็มีแต่ขอกำลังอกกำลังใจจากท่านผู้ชม FC ทุกท่านเนาะ เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมเด้อเนาะ กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเคาะหมากกระดิ่งให้แหน่เด้อเนาะ ฝากอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจนำท่านผู้ชมทุกท่านก็แล้วกัน เก็บภาพบรรยากาศสุดท้ายด้วยก้อนแร่ทองคำก้อนใหญ่พี่น้องนะ ที่เพิ่นเอามาโชว์อยู่หน้าศาลาหรือว่าหน้าสวนแท่งคำเมืองวิระบุรี ให้เบิ่งนำกันเนาะ เว้าหลายยายห่าง มื้อนี้ก็ขออวยชัยพรท่านผู้ชม FC ทุกคนเนาะ ที่เคยติดตามแล้วก็เคยคอมเมนต์ ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้เนาะ รวยๆ เป่งๆ ปังๆ สุผู้สุคน มีหน้าที่การงานลื่นไหลเนาะ ค้าขายให้ได้กำไรหลายๆ เนาะทุกคนเนาะ ชาวไร่ชาวนาก็ให้ได้ข้าวหลายๆ ว่าซั่นซะ สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อ บ่าวรอนหนุ่มลาวขอกล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดี พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย